ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นเจริญพรอุบาสกอุบาสิกาผู้ที่มีศรัทธาในพระรัตนตรัยทุกท่าน คราวนี้เนี่ยหลวงตานี่ก็แสดงภูมิมาศึกษามิลินทปัญหามาใช่ไหมบอกว่าพระทุศีลเนี่ยก็ยังมีอานิสงส์อยู่นะ ถ้าโยมมีศีลมากๆเลยนะ แล้วโยมก็เอาไปเอาผ้าเหลืองพระมาห่มเนี่ยคนมาทำสังฆทานกับโยมได้ป่ะ ได้ไหม ไม่ได้แต่ถ้าเกิดพระทุศีลยังห่มผ้าเหลืองอยู่เนี่ยนะ ทำสังฆทานได้ไหม ได้ <laughs> พระทุศีลก็ยังมีอานิสงส์อยู่ใช่ไหม แต่อานิสงส์สำหรับโยมไม่ใช่อานิสงส์สำหรับพระทุศีลนะตกนรกอยู่แล้ว โยมไฉไลก็กล่าวตอบว่าโยมไม่ทราบหรอกเจ้าข้านิมนต์หลวงพ่อกรุณาแสดงเถิดเจ้าข้าโยมกำลังรอฟัง หลวงตาสงบจึงกล่าวด้วยความภาคภูมิใจว่าถ้าอย่างนั้นก็ตั้งใจฟังให้ดีอาตมาจะว่าให้ฟัง พระทุศีลก็คือพระที่ไม่รักษาพระวินัยมีศีลอันชั่วหมายถึงพระที่ต้องอาบัติปาราชิกหรืออาบัติสังฆาทิเศษเป็นผู้ไม่บริสุทธิ์ถ้าต้องอาบัติเล็กๆน้อยๆเขาเรียกว่ามีอาจาระวิบัติ ยังไม่เรียกว่าทุศีลหรอก แม้ว่าจะเป็นพระภิกษุทุศีลแต่ก็ยังมีคุณธรรมยิ่งกว่าคฤหัสถ์ทุศีลถึง10ประการด้วยกันก็คือ พระทุศีลมีคุณธรรมยิ่งกว่าคฤหัสถ์ทุศีล10ประการความจริงแล้วเนี่ยจะบอกว่าเป็นคุณธรรมเนี่ยก็ไม่ถูกนะ แต่ว่ามีประโยชน์ นะหรือว่ายังสามารถที่จะเป็นประโยชน์ต่อบุคคลอื่นได้ นะ10ประการเนี่ยนะ แต่ว่ายังสามารถที่มีกุศลและจิตเกิดได้นะ ข้อที่หนึ่งก็คือยังเป็นผู้มีความเคารพในพระพุทธเจ้า บางครั้ง ไม่ใช่ประจำเพราะถ้าเกิดเคารพพระเจ้าจริงๆจะทุศีลไหม จะไม่ทุศีลแต่ว่าก็ยังมีการไหว้พระสวดมนต์อะไรอยู่ไง ก็ยังมีกุศลจิตเกิดได้แต่ไม่ได้เคารพจริงๆหรอกนะข้อที่สองยังเป็นผู้มีความเคารพในพระธรรมบางการ นะ ข้อที่สามยังเป็นผู้มีความเคารพในพระสงฆ์บางที เพราะว่าถ้าเคารพพระพุทธธรรมพระสงฆ์จริงๆก็ไม่กล้าล่วงศีลแน่นอนนะ ข้อที่สี่ยังเป็นผู้มีความเคารพในเพื่อนสัพพรหมจารีเพราะอะไร เพราะยังจะต้องไหว้กันตามพรรษาแม้กระทั่งปาราชิกแล้วนะแต่ว่าแอบไม่บอกนะยังนับพรรษาอยู่ นะก็มีการกราบไหว้มีกุศลจิตเกิดได้เหมือนกัน ข้อที่ห้ายังพยายามให้อุเทศและปริปุจฉาพยายามในอุเทศและปริปุจฉายังมีการเรียนการสอนกันได้ มีพระองค์หนึ่งเล่าให้ฟังเลยใช่ไหม จบอภิธรรมบัณฑิต แต่ว่าไปต้องปาราชิก แล้วแกจบอภิธรรมบัณฑิตแกจะสอนไหม แกก็ต้องมีการสอนก็อาจจะมีคนได้รับความรู้จากแกไปนะแต่ความรู้จะตรงไหม จะตรงหรือไม่ตรง เพราะแกจะไม่นิยมรักษาศีลแล้วล่ะ ข้อที่6เป็นผู้มากด้วยการสดับตรับฟัง นะอันนี้ก็เฉพาะบางคนนะที่ชอบเรียนนะแต่ว่าต้องปาราชิกไปแล้วก็ตามต้องหังคายเสกก็ตามแต่ว่าบางคนก็ยังเป็นผู้ชอบเรียนนะชอบศึกษาจะเอาไว้หาผลประโยชน์อะไรก็ตามนะ ข้อที่7พระทุศีลแม้ว่าศีลขาดไม่เป็นภิกษุแล้วไปในท่ามกลางบริษัทก็ยังรักษาอากัปกิริยาไว้ได้ รักษาความประพฤติทางกายทางวาจาไว้ได้เพราะกลัวการติเตียน ก็คือในเมื่อยังทรงเพศพระภิกษุอยู่เนี่ยนะ ก็ยังจะต้องรักษาอากัปกิริยาของความเป็นพระภิกษุ ก็เลยดูเหมือนกับดีนะดูเหมือนกับดีแต่ว่าเป็นเรื่องของความก็เรียกอะไรของปลอมแต่ว่าเอายี่ห้อดีๆมาติดเอาไว้เท่านั้น ข้อที่8ยังมีจิตบ่ายหน้าตรงต่อความเพียรไม่รู้เพียรทำอะไร ทำบาปหรือทำบุญ ก็คือเพียรในกิจนะอย่างน้อยๆก็ต้องไปบิณฑบาตใช่ไหม แล้วก็ต้องมีกิจนะต้องสวดมนต์ทำวัดนะถ้าไปอยู่วัดรวมๆกันนะ ข้อที่9ยังเป็นผู้เข้าถึงสมัญญาว่าภิกษุ ก็ใครๆก็ยังเรียกว่าเป็นภิกษุใช่ไหมทำให้คนอื่นเกิดกุศลได้ไหม อ้าวพระมาแล้วพระมาแล้วนะมาไหว้พระเร็วทำให้คนอื่นเกิดกุศลได้แต่ตัวเองก็ไม่ได้อะไรนะ ข้อที่10พระทุศีลแม้เมื่อจะทำกรรมชั่วก็ย่อมประพฤติอย่างปิดบังเปรียบเหมือนหญิงมีสามีย่อมประพฤติชั่วเฉพาะในที่ลับเท่านั้นแล้วมันดีหรือไง ดีป่ะ นะคือทำชั่วแบบไม่เปิดเผยกับทำชั่วแบบเปิดเผยอันไหนดีกว่ากัน ชั่วทั้งคู่อ่ะไม่ดีทั้งคู่เลย
เอาแต่ก็จะอันไหนที่ดีกว่ากัน
นะ ชั่วทั้งคู่เลย
ไม่มีอะไรดี
หมายถึงว่ามันเหมือนกับว่ายังมีความละอายหน่อยๆไงยังไม่กล้าทำความชั่วในที่เปิดเผยใช่ไหม นะยังมีความอายบ้างกลัวบ้าง ก็ยังดีกว่าการทำชั่วแบบเปิดเผยเลย อันนี้ไปมองในแง่ดีไงแต่ถ้ามองในแง่ไม่ดีแล้วมันชั่วทั้งคู่เลย โยมไฉไรตั้งใจฟังอย่างสนใจแต่ก็เกิดความฉงนสนเท่ว่าพระภิกษุทุศีลจะมีคุณธรรมอย่างที่หลวงพ่อแสดงได้อย่างไรอันนี้มาจาก มิลินทปัญหานะเนี่ย แต่ว่ามิลินทปัญหาเนี่ยคนที่พูดอย่างนี้ ก็คือพญามิลินไม่ใช่พระนาคเสนพระญามิลินยังเป็นปุถุชนอยู่ส่วนพระนาคเสนเป็นพระอรหันต์มันจะไปถือเอาเถนตรงเลยไม่ได้ หลวงตาสงบสังเกตรู้ว่าโยมลูกสาวมีความสงสัยจึงอธิบายให้ฟังต่อไปว่า ข้อที่1 2 3พระทุศีลแม้ว่าจะไม่รักษาศีลจนถึงต้องอาบัติปาราชิกแล้วแต่ก็ยังเคารพพระรัตนตรัยอยู่เพราะยังมีการไหว้พระสวดมนต์กราบไหว้พระเจดีย์กล่าวสรรเสริญคุณของพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์อยู่ก็ถือว่าเป็นการเคารพนะ แต่ว่าเคารพแบบไม่ได้จริงใจเท่าที่ควร นะเพราะว่าไม่ได้ตั้งใจรักษาศีลถ้าไหว้พระสวดมนต์แต่เป็นคนทุศีลนะนี่ชัวไม่เคารพจริงๆนะ ถ้าเคารพจริงๆถึงแม้ไม่ได้ไปกราบไหว้เจดีย์ไม่ได้สวดมนต์แต่ตั้งใจในการที่จะรักษาศีลให้ดีอย่างนี้ชื่อว่าเคารพจริง ข้อที่4ยังเคารพเพื่อนสัพพมจารีเพราะยังมีการกราบไหว้ทำสามีจิกรรมแก่พระภิกษุด้วยการตามลำดับพรรษาอันนี้มันก็เป็นเรื่องของกฎเกณฑ์ก็คุณไม่ไหว้คุณก็อยู่ไม่ได้เหมือนกันนะ เขาก็รังเกียจอะทีเขากราบไหว้กันตามพรรษาอันนี้ไม่ไหว้เขาละ นะอีกหน่อยก็อยู่ในสังคมนี้ไม่ได้ ข้อที่5ยังมีการศึกษาเล่าเรียนแม้ว่าไม่ได้มีการศึกษาพระไตรปิฎกโดยตรงแต่ก็ยังมีการศึกษานักธรรมหรือภาษาบาลีจะเพื่อต้องการเป็นพระมหาหรือว่าเพื่อต้องการปริญญาบัตรเพื่อความก้าวหน้าในวิชาการทางโลกก็ตามนะการศึกษาเราเรียนมีกี่แบบการเรียนมีกี่แบบ3แบบนะแบบที่1คือ อลักขทูปริยัติเรียนแบบจับงูพิษที่หางไม่ใช่เพื่อออกจากวัฏฏะ นะเพื่อลาภมรรคผลอะไรก็แล้วแต่ ไม่ใช่มรรคผลนิพพานนะแต่ว่าหมายถึงลาภสักการะ ข้อที่2คือ นิสรณัฏฐปริยัติเรียนเพื่อจะออกจากทุกข์ไอ้3ก็คือ พันธาคาริกเรียนแบบพระอรหันต์นะเป็นขุนคลังทรงจำเพื่อรักษาศาสนาไว้ เพราะนั้นถ้าไปเรียนโดยที่ไม่มีเป้าหมายในการออกจากวัฏฏะนะ สงเคราะห์เป็น อลักขทูหมดเลย นะจะไปเรียนนักธรรมเรียนบาลีเรียนอภิธรรมเรียนอะไรก็แล้วแต่นะถ้าไม่ใช่เพื่อออกจากวัฏฏะ ไม่ใช่เพื่อจะเอามาปฏิบัติจริงๆอันนี้เป็นอรัคทูหมด ในอรรถกถาอรัคทูปมสูตรนะท่านบอกว่าการเรียนแบบนี้ให้ไปนอนหลับดีกว่า นอนหลับเสียอย่างดีกว่า นะเพราะไม่เป็นโทษภัยกับตัวเองนะ แต่ถ้าเกิดไปเรียนแล้วก็เป็นนะไม่ได้เพื่อเป้าหมายออกจากวัฏฏะอันนี้จะมีโทษกับตัวเองในที่สุด ข้อที่6ยังมีการสดับตรับฟังคำสอนของพระพุทธเจ้าแม้ว่าจะเป็นไปเพื่อการเป็นนักเทศนะเพื่อต้องการกันเทศหรือเพื่อลาภสักการะชื่อเสียงก็แล้วแต่ปัจจุบันนี้ก็จะมีการฝึกเทศกันนะ ฝึกแหล่โยมเคยฟังแหล่กันว่า เทศมหาชาติแหล่นะพวกที่แหล่แบบลูกคอนี่4ชั้น7ชั้นนี่แหล่ทีละเท่าไหร่รู้ป่ะโยม เป็นแสน <laughs> เป็นแสนนะโยมไปดูสิโยมเนี่ยที่นี่มีไวไฟหัดเปิดดูแล้วบ้าง นะเปิดดูสิพระเขามาแหล่โอ้ยลูกกระเดือกกึกกึกกักกัก
ไม่เคยดู
<laughs> มาดูว่ามันเสื่อมขนาดไหนนะแล้วเขาก็นิยมกันมากเลยนะแหล่สองธรรมาสนะคนนี่ฮือฮากันแล้วครั้งหนึ่งนี่เป็นแสนหลายแสนนะไปเทศแหล่กันเนี่ย
มันร้องนะ
นั่นแหละคล้ายๆกันเลยโยม นะคล้ายๆกันเลยเนี่ยไม่มีใครจัดการถือว่าเป็นความดีอีกมาให้รางวัลอีก อันนี้เป็นความเสื่อมของศาสนาอย่างมากเลยนะเพราะฉะนั้นถ้าจะไปเรียนเทศก็คือเรียนเทศเพื่อจะออกจากวัฏฏะ การจะเทศควรเรียนไหมโยม ควรจะต้องเรียนนะ เรียนวิธีการไม่งั้นเดี๋ยวจะขึ้นนั่งเทศก็ ทำไงก่อนดี <laughs> สั่น เทศไม่ออกแทนที่จะก็จะเลื่อมใสศรัทธาเขาก็ตลกกันดิ พระทำเป็นตัวตลกใช่ไหม มันก็ควรจะต้องเรียนวิธีการพูดจะทำยังไงให้ไม่ประมาจะพูดยังไงที่จะทำให้โยมสนใจ นะจะต้องมีลีลามีท่าทางอะไรขึ้นไปนั่งเทศก็หลับตาแล้วก็พูดไปโยมต่อไปนี้อาตมาจะมาแสดงธรรมนะขอให้โยมตั้งใจฟังอย่ามีจิตฟุ้งซ่านนะแล้วก็เทศเฉยๆเอื่อยๆไปอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะตกลงจะฟังกันไหมเนี่ย นะอันนี้ไม่ใช่วิธีการแสดงธรรมไม่ใช่วิธีการพูดเลยนะ การพูดที่ดีคือต้อง สบตากับผู้ฟังแต่อย่าไปสบตากับสาวๆนะ อย่าไปสบตาแบบปิ๊ง จริงๆแล้วเนี่ยเขาให้ไม่ไปมองตาโดยตรงแต่ให้มองที่หัวหรือมองที่หน้าผาก แต่อย่าไปมองที่ตาแต่ว่าคนดูอ่ะจะดูแล้วเหมือนกับเรามองเขาและถ้าไม่ใช่ไปมองคนเดียวก็มองไปเรื่อยๆ นะมองโน่นเหมือนเพียงแต่ว่าหมายถึงว่าให้สนใจผู้ฟัง ถ้าพระไม่สนใจนะก็คือนั่งหลับตาอย่างเงี้ยนะแล้วก็เทศไปเรื่อยๆนะเดี๋ยวโยมก็หาวบ้าง นะเดี๋ยวโยมก็ลุกไปทำที่นู่น <laughs> ลุกไปนี่บ้างพระท่านหลับหรือเปล่าก็ไม่รู้ มันก็มีเทคนิค อันเนี้ยถ้าคนเป็นนักพูดคนเทศก็ต้องเรียนรู้เหมือนกันนะเพื่ออะไรเพื่อประโยชน์ที่จะให้เขามีความเลื่อมใสในพระรัตนตรัยไม่ใช่เลื่อมใสตัวเองไม่ใช่เพื่อลาภสักการะนะ ถ้าเรียนอย่างนี้เป็นกุศลเป็นมงคลแต่ถ้าไปเรียนแล้วหวังให้เขาได้ลาภนะหวังให้เขาเนี่ยให้ลาภกับเราเยอะๆนะไปเทศแล้วตลกมากๆนี่พระที่ไปเทศตลกนะครั้งหนึ่ง 35,000 ถ้าพูดตลกและคนหัวเราะมากๆนี่เรียกอีก 10,000 <laughs> ตกลงได้ 45,000 นะดูดิอย่างเนี้ยการไปเรียนอย่างนี้นี่เป็นอวมงคลไม่ได้เป็นมงคลเลยนะ ไม่ได้ทำให้ตัวเองเจริญไม่ทำให้ศาสนาเจริญเลยนะ ข้อที่7ยังรักษาอากัปกิริยาของสมณะในท่ามกลางบริษัทเพราะกลัวการติเตียนเช่นการนั่งพับเพรียบเรียบร้อยการกราบไหว้พระเถระการแสดงอาบัติทุกวี่ทุกวันถึงแม้จะไม่รู้ว่าเป็นอาบัติอะไรบ้างอันนี้ก็ยังเป็นการดำรงประเพณีในพระพุทธศาสนา ความจริงและการแสดงอาบัตินี้ต้องรู้ตัวนะว่าเป็นอาบัติอะไร ถ้าไม่รู้ตัวเป็นอาบัติอะไรแล้วก็ไปแสดงอาบัตินะผมเป็นอาบัติข้อนี้ครับ ส่วนใหญ่ไม่ได้บอกนะเป็นอาบัติอะไรก็สัพพาตาปัจจโยใช่ไหมข้าพเจ้าขอประมวลอาบัติน้อยอาบัติใหญ่ขอแสดงแก่ท่าน นะพระก็บอกว่าปัสสสิโอโสท่านเห็นหรืออามาพันเตผมเห็นอยู่ครับเห็นจริงหรือเปล่า ถ้าไม่เห็นจริงแล้วบอกอามาพันเตมี มุสาวาทไหม จริงๆแล้วไม่ได้มุสาวาทนะ เพราะมันพูดตามประเพณีไง มันไม่ได้มีเจตนามุสาวาท
ตามหนังสืออาจารย์
แต่ถ้าเกิดพูดภาษาไทยเนี่ยนะอันเนี้ยจะชัดเจนเลยก็คือว่าผมต้องอาบัติประมวลอาบัติมาแสดงนะครับนะพระภิกษุถามว่าท่านเห็นหรือ นะผมเห็นครับมีนะถ้าเกิดไม่ได้เห็นแล้วก็ถามมาว่าเห็นหรือเปล่าตัวเองบอกว่าเห็นครับอันนี้เข้ามุสาวาท นั้นจริงๆแล้วไม่สำเร็จประโยชน์นะเพราะว่าพระเจ้าให้แสดงเนี่ยอาบัติเหมือนกันเนี่ยถ้าแสดงด้วยกันนี่ต้องอาบัติทุกกฎเพิ่มนะ เพราะฉะนั้นจึงต้องรู้ตัวว่าอาบัติอะไรแล้วก็แสดงอาบัตินั้นไปถ้าไปสู่รูปหนึ่งบอกอ้าวคุณเป็นอาบัติเหมือนผมเลยนั้นคุณต้องเป็นแสดงกับคนอื่นแล้ว นะแสดงด้วยกันไม่ได้นะแต่ด้วยกันนี้ต้องอาบัติ คนแสดงต้องอาบัติแสดงสภาคาบัติคนรับอาบัติต้องอาบัติเพราะรับสภาคาบัติ ต้องอาบัติ แต่ถ้าไม่รู้แล้วเผลอไปแสดงด้วยกัน ก็ แสดงอาบัติทุกกฎเพิ่มอีกตัวหนึ่ง คนแสดงก็ต้องแสดงว่าผมขอแสดงอาบัติทุกกฎเนื่องด้วยแสดงสภาคาบัติ คนรับก็แสดงอาบัติคืนว่าผมขอแสดงอาบัติเนื่องด้วยรับสภาคาบัติมันคนละอย่างกันนะไม่เหมือนกันนะ อันนี้ไม่เป็นไร เพราะฉะนั้นควรจะต้องแสดงอาบัติต่อเมื่อเรารู้ตัวถ้าเราไม่รู้ตัวก็ไม่ต้องแสดงจึงต้องมี สัมปชัญญะไงถ้าคนจะเจริญสติปัฏฐานนะแต่ว่าเช็คอาบัติตัวเองไม่ได้แล้วจะไปเจริญสติปัฏฐานได้ไหม ไม่ได้เพราะฉะนั้นโยมก็เหมือนกันนะถ้าโยมไม่รู้ตัวเลยว่าวันวันหนึ่งเนี่ยนะโยมทำผิดศีลอะไรบ้างหรือว่าศีลเราบริบูรณ์มากน้อยแค่ไหนโยมก็ไม่มีสิทธิ์ไปเจริญสติปัฏฐานหรอก เพราะสติขั้นศีลไม่ดีแล้วสติขั้นภาวนาจะได้เปล่าจะเจริญไหม เป็นไปไม่ได้เลยนั้นที่พระพุทธเจ้าบัญญัติสิกขาบทไว้มากๆเนี่ยเพื่อให้เรามีสติสัมปชัญญะขั้นศีล พอมีสติสัมปชัญญะขั้นศีลดีเนี่ยเราเช็คได้หมดเลยเอ้ยเราไปทำอะไรมาบ้างผิดอะไรบ้าง มันก็จะทำให้เวลาเจริญสติปัฏฐานเนี่ยเจริญสมถะวิปัสสนาสติมันก็ไม่หลุด มันก็จะมั่นคง แต่ถ้าเกิดเราไม่สนใจเรื่องศีลเลยสติขั้นสมถะวิปัสสนานี่ไม่ต้องพูดถึงเลยหลุดง่ายมาก ข้อที่8นะ ยังมีการทำความเพียรเช่นเมื่อได้เข้าไปอยู่กับพระภิกษุผู้มีศีลปฏิบัติธรรมก็ต้องปฏิบัติตามยังมีความเพียรในการท่องสาธยายมนต์แม้ว่าจะเป็นไปเพื่อจะได้ใช้สวดในกิจนิมนต์ต่างๆ ก็ทำให้มีการทรงคำสอนส่วนหนึ่งไว้เหมือนกัน พระภิกษุที่อยู่ในเมืองเนี่ยที่รับกิจนิมนต์นี้ต้องคอยทวนพระปริตรบ่อยๆใช่ไหม7ตำนาน12ตำนานต้องคอยทวนมาติกาใช่ไหมมาติกาเดี๋ยวเข้ามา นิมนต์ไปงานศพนะกุศลธรรมานี่ต้องคอยทวนอยู่เป็นประจำเห็นไหมเนี่ยก็ได้อานิสงส์ก็คือทรงคำสอนพระเจ้าไว้ใช่ไหมแต่ว่าไอ้คนทวนนี่ได้กุศลไหม ไม่ค่อยได้กุศลนะเพราะว่าคิดถึงแต่ว่าจะให้เขามานิมนต์ไปงานศพงานอะไรได้ลาภสักการะนะ แต่ส่วนหนึ่งก็คือเป็นการทรงคำสอนพุทธเจ้าไว้ ข้อที่9ใครๆก็ยังเห็นว่าเป็นภิกษุให้ความเคารพนบนอบกราบไหว้ทำให้เขาเหล่านั้นเกิดกุศลจิตเป็นทัศนานุตริยะก็ได้นะคือการเห็นที่ประเสริฐนั่นเองแต่ว่าคนที่ถูกไหว้นี่ประเสริฐไหมได้ความประเสริฐไหม ไม่ได้อนุตริยะเลยนะแต่เป็นปัจจัยคนอื่นได้อนุตริยะได้ถ้าคนนั้นเขามีศรัทธามีปัญญานะ ข้อที่10แม้ว่าจะทำความชั่วก็ไม่ทำอย่างเปิดเผยยังมีความละอายเพราะมีความสำคัญหมายว่าตนยังอยู่ในเพศภิกษุ นะเพราะนั้นเนี่ยเวลาจะทำบาปก็ต้องแอบแอบมีพระภิกษุรูปหนึ่งนะ แกตาเสียด้วยตาบอดข้างหนึ่งแล้วก็เป็นมหาปริญญา6สวดปาติโมกข์ได้ด้วย แล้วก็เขียนป้ายแกเลยนะว่าเป็นพระปาติโมกข์ได้ปริญญา6แล้วก็ไปปิดเอาไว้แกก็มีรถตู้คันหนึ่งขับรถเองเลยแล้วก็ไปที่ตลาดแล้วก็ไปบิณฑบาตเอาตังค์ ไม่เอาอาหารเอาตังค์ <laughs> เสร็จแล้วก็ขับรถไปที่ป่าแต่แล้วก็เอาเงินมานับ พอดีโยมเขาไปถ่ายคลิปมาได้
ป่าเหรออาจารย์ในเมืองเลยนะที่คลิปที่ออกมา
มันมี2คลิป ตำรวจก็ไปจับเสร็จแล้วแกก็โอ้ยเขาก็ไปรื้อคนรถตู้แกรถตู้แกมีสองคันเลยนะ แกก็ไปรื้อของโอ้ยไปรื้ออะไรมากไม่มีอะไร นะเอาไปเสียค่าปรับเสียเป็นประจำอยู่แล้ว800ไปเลย เนี่ยดูซิมันน่าจะไปตามจับแล้วให้สึกไปแต่พูดจริงนะสึกเดี๋ยวก็มาบวชอีก ทำอย่างแก้ไขยังไงพระภิกษุที่จับสึกแล้วเนี่ยจะไม่ให้กลับมาบวชนี่แก้ไขยังไงครับ จริงๆแล้วทำง่ายนิดเดียวนั่นเอง ก็บันทึกในบัตรประชาชน เพราะบัตรประชาชนเดี๋ยวนี้เขามีใส่ข้อมูลได้ใช่ไหมแล้วก็สั่งการเลยอุปัชฌาย์ทั่วประเทศต้องลิงก์คอมพิวเตอร์ถึงกันหมดเลย ดีไหม ใครจะมาบวชปุ๊บเอาบัตรประชาชนมาเสียบ นะเช็คดูเลยแล้วก็ให้ลิงก์กับพวกไออาชญากรรม นะไอ้นี่เป็นโจรมาหรือเปล่า ง่ายมากเลยแต่ว่าเมื่อไหร่จะทำนาทีเนาะ เดี๋ยวนี้นะพระอ่ะไหมเขาไม่เกรงใจพระแต่เขาเกรงใจโยม ไปทำอะไรแปลกๆรักษาวินัยโอ้ยประเพณีเขาป่านนี้ไปถึงไหนแล้วโลกพระจันทร์แล้วยังเป็นเต่าข้ามคลืออยู่อีกนะวินัยมันต้อง 2,500 กว่าปีแล้ว มันต้องมีการพัฒนาบ้างสิ ทำได้เนี่ยคือเนี่ยทำเทปทำคำบรรยายไปแล้วก็อย่าให้เห็นหน้าเนี่ยนะเห็นหน้าเดี๋ยวจะไม่ปลอดภัย ใครมีบุญเขาก็จะได้รับรู้แล้วก็ปฏิบัติส่วนตัวไปแต่จะให้พัฒนาประเทศเป็นไปไม่ได้ นะศาสนาจะไม่กลับคืนมาเหมือนอย่างเก่าแล้วมีแต่เสื่อมลงเสื่อมลงเสื่อมลง บุญใครมีคนนั้นก็ปฏิบัติถูกต้องไปอาจจะอยู่ลำบากสักหน่อยนึง แต่ว่าก็รู้จักเอาตัวรอดก็เป็นยอดดีใช่ไหมแต่จะให้สังคมยอมรับทั้งหมดเป็นไปไม่ได้แล้วคนโง่มีมากกว่าหรือคนฉลาดมีมากกว่า
คนโง่มากกว่า
คนไม่ค่อยมีศีลมากกว่าหรือคนมีศีลมากกว่า
คนไม่มีศีลมากกว่า
แล้วจะให้มามีศีลกลับมาได้ยังไง เป็นไปไม่ได้ พระภิกษุมีหน้าที่ในการที่จะสอนทหารได้ ถ้าเขานิมนต์ไปนะไปสอนได้แต่ต้องสอนให้ไม่เข้าฝักฝ่ายใดฝักฝ่ายหนึ่ง ต้องให้ฝักฝ่ายพระธรรม แต่ถ้าเกิดไปเข้าฝักฝ่ายใดฝักฝ่ายหนึ่งแสดงว่าคุณเสียความเป็นพระแล้ว เป็นพระจะต้องมีความเป็นกลางต้องรู้ด้วยนะว่าใครผิดใครถูกใครชั่วใครไม่ชั่วนะ แต่ไปชี้เบาะแสไม่ได้แม้กระทั่งโจรมาปล้นเรา พระภิกษุไปแจ้งตำรวจให้มาจับได้ไหม โจรมาปล้นวัดอ่ะ พระภิกษุไปแจ้งตำรวจให้มาจับโจรได้ไหม ถ้าไปแจ้งตำรวจมาจับโจรนะแล้วโจรมันถูกปรับนะ การถูกปรับนั้นน่ะพระภิกษุต้องไปชดใช้ให้เขาถ้าไม่ชดใช้เขาปาราชิกเลย แล้วถ้าเกิดโจรมันถูกจับเข้าไปห้องขังนะตอนนี้เป็นอกุศลกรรมของพระเลยนะ อนาคตพระก็ต้องถูกจับเข้าไปกรงขังเหมือนกันพระภิกษุไม่มีหน้าที่ทำความเบียดเบียนให้คนอื่น นะแม้กระทั่งเขามาเบียดเบียนเรานะ แต่ว่าไปแจ้งตำรวจได้ว่าโยมอาตมาเนี่ยไม่ปลอดภัยแล้วนะที่วัดเนี่ยมันมีโจรปล้นท่านรู้เบาะแสหรือเปล่าครับ นะใครเป็นคนปล้นอันนี้เป็นหน้าที่ของโยมนะมันไม่ใช่หน้าที่อาตมาหรอก อันมาขออารักขา ขอการรักษาอย่างนี้ได้นะ แต่ถ้าบอกเจาะจงชื่ออันเนี้ยมีโทษกับพระภิกษุแล้ว ไหมพุทธเจ้าสอนให้พระภิกษุไม่ก่อเรื่องไม่หาเรื่องแม้กระทั่งเข้ามาทำร้ายเรา ก็ไม่ให้ไปเอาเรื่อง ใครด่าเราใครทำร้ายเราใครโกรธก่อนบุคคลผู้โกรธตอบเลวกว่าบุคคลผู้โกรธก่อนอีกใช่ไหม เพราะฉะนั้นพระภิกษุจะไม่ผูกเวรหรือว่าคนในพุทธศาสนานี้ก็ต้องไม่ผูกเวรนะ ใครทำความชั่วคนนั้นก็ต้องได้รับผลกรรมชั่วถ้าเราถูกทำกรรมก็แสดงว่าเราทำอกุศลกรรมมา ใช่เพราะฉะนั้นก็ต้องมีโยนิโสมนสิการนะ ถ้าเราเชื่อมั่นว่าทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วเราก็อย่าไปเครียดแค้นอย่าไปโกรธเคืองนะอย่าไปมุ่งร้ายกับใครเพราะว่าใครทำความดีเขาต้องได้รับดีแน่นอนใครทำความชั่วเขาก็ต้องได้รับผลความชั่วแน่นอนนะ นอกจากนั้นพระภิกษุทุศีลยังสามารถทำทักษิณาทานของโยมให้หมดจดได้ด้วยเหตุ10ประการ นะมันจะหมดจดจริงหรือเปล่า